คุณผู้ชมติดตามสถานการณ์ในต่างประเทศกันหน่อยนะครับหลังจากกระทรวงกลาโหมกัมพูชาออกแถลงการอ้างว่าฝ่ายไทยมีการสั่งอพยพประชาชนในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์เพื่อเตรียมพร้อมเปิดฉากโจมตีกัมพูชาก่อนจะมีการประชุม GBC ซึ่งฝ่ายไทยออกมาปฏิเสธข่าวนี้แต่ว่าฝั่งกัมพูชาเนี่ยออกมาโพสต์ Facebook ถึง2ครั้งด้วยกันแล้วก็ระบุบอกว่ากองกำลังกัมพูชาตอนนี้อยู่ในภาวะเตรียมพร้อมสูงสุดแม้ว่าสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้มีความสงบแล้วก็ตามนะคุณจารุพร
ขณะเดียวกันถ้าไปดูในฟากฝั่งกัมพูชาเองก็ยังคงออกมาเตือนประชาชนนะคะว่าให้ติดตามเฝ้าระวังข่าวปลอมด้วยนะคะแล้วก็ขอให้ติดตามข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่เป็นทางการเท่านั้นค่ะขณะที่เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาถ้าเกิดไปดูความเคลื่อนไหวนะคะสมเด็จฮุนเซนก็ยังคงออกมาเคลื่อนไหวด้วยเช่นเดียวกันค่ะ Facebook กระทรวงกลาโหมกัมพูชาระบุนะคะว่าจนถึงเวลา 20:45 น.ของวันที่ 3 สิงหาคมหรือว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ สถานการณ์บริเวณแนวหน้ายังคงสงบแต่กองกำลังกัมพูชายังคงอยู่ในภาวะเตรียมพร้อมสูงสุดพร้อมย้ำนะคะว่ากัมพูชายึดมั่นอย่างเคร่งครัดต่อข้อตกลงหยุดยิงที่ตกลงกันในกรุงกัวลาลัมเปอร์เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ และก็ขอให้พี่น้องประชาชนติดตามข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่เป็นทางการเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดจากข่าวปลอม โดยทันทีที่ล่วงเลยเข้าสู่วันที่ 4 สิงหาคมหรือว่าเที่ยงคืน 1 นาทีกระทรวงกลาโหมกัมพูชามีการโพสต์ซ้ำอีกครั้งนะคะย้ำว่าสถานการณ์ยังคงสงบค่ะแต่กองกำลังยังคงอยู่ในภาวะเตรียมพร้อมสูงสุด ความเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ช่วงค่ำวานนี้กระทรวงกลาโหมกัมพูชาออกแถลงการอ้างแหล่งข่าวนะคะระบุว่ากองทัพไทยสั่งอพยพชาวจังหวัดสุรินทร์ภายในคืนที่ผ่านมาเพื่อเตรียมเปิดฉากโจมตีกัมพูชาก่อนการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือว่า GBC ที่มาเลเซีย โดยสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภาแล้วก็ฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาต่างแชร์แถลงดังกล่าวบน Facebook ของตัวเองด้วยนะคะก่อนที่ฝ่ายไทยจะออกมายืนยันว่าข่าวดังกล่าวไม่เป็นความจริง ขณะที่เมื่อเวลาประมาณ 3:30 น.ที่ผ่านมาค่ะสมเด็จฮุนเซนโพสต์ Facebook ระบุนะคะว่าในขณะที่พี่น้องชาวกัมพูชาหลับไปหมดแล้วแต่ตนยังคงประชุมผ่านระบบวิดีโอกับเจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงหลังจากผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองทัพกัมพูชาออกเดินทางไปเตรียมตัวสำหรับการประชุม GBC ที่มาเลเซียเช้านี้ค่ะ ขณะเดียวกันที่ศูนย์บัญชาการแห่งหนึ่ง ฮุนมาเน่แล้วก็ทีมงานค่ะก็กำลังปฏิบัติงานอย่างขมักเขม้นเพื่อหาทางติดต่อกับกาชาดระหว่างประเทศเพื่อขอความช่วยเหลือเรื่องของทหารกัมพูชา 18 นายที่ถูกไทยจับกุมหลังจากการหยุดยิงและก็ยังไม่ได้ส่งกลับคืนให้กับกัมพูชา สมเด็จฮุนเซนระบุด้วยนะคะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาตนและภรรยาได้ติดต่อผู้บัญชาการแนวหน้าหลายคนค่ะซึ่งพวกเขากำลังปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดและก็เตรียมความพร้อมในระดับสูงสุดหากอีกฝ่ายละเมิดการหยุดยิง ขณะที่ Facebook กระทรวงการต่างประเทศและความร่วมมือระหว่างประเทศกัมพูชา มีการโพสต์ภาพที่ปรักสุคนรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ พาคณะทูตจากต่างประเทศรวม 26 คน ลงพื้นที่สำรวจในจังหวัดอุดรมีชัย แล้วก็เสียมราชเมื่อวันที่ 1-2 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ โดยผู้แทนจากต่างประเทศได้มีการเยี่ยมชมพื้นที่ใน 2 หมู่บ้านด้วยกัน ที่โครงสร้างพื้นฐานของพลเรือน ซึ่งรวมไปถึงบ้าน โรงเรียน ศูนย์สุขภาพ และก็สถานที่ทางศาสนาได้รับความเสียหายจากการโจมตีของฝ่ายไทย ก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะตกลงหยุดยิงค่ะ รวมทั้งยังมีการเยี่ยมชมศูนย์พักพิงชั่วคราว 2 แห่งด้วย โดยคณะทูตก็ได้มีการพบปะกับครอบครัวที่ต้องพลัดถิ่นกว่า 1,130 ครอบครัวด้วยกัน ขณะที่เมื่อวานนี้ค่ะสำนักข่าว Flash News รายงานอ้างกระทรวงกลาโหมกัมพูชา ระบุนะคะว่าคณะผู้สังเกตการชั่วคราวอาเซียน ซึ่งประกอบด้วยตัวแทนจากฝ่ายทหารของ 7 ประเทศสมาชิก มีกำหนดลงพื้นที่ประเมินสถานการณ์การหยุดยิงในจังหวัดอุดรมีชัย แล้วก็จังหวัดพระวิหารเมื่อวานนี้ โดยเน้นจุดที่เพิ่งเกิดการปะทะระหว่างไทยและก็กัมพูชาค่ะ คณะดังกล่าวเนี่ยนำโดยผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารมาเลเซียประจำกัมพูชาส่วนตัวแทนจากชาติสมาชิกก็จะประกอบไปด้วยผู้แทนจากอินโดนีเซียนะคะ ลาว เมียนมา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และก็เวียดนามด้วยกันค่ะ สำนักข่าว Flash News รายงานด้วยนะคะว่าเมื่อวานนี้ชาวกัมพูชาประมาณ 1,000 คนในฝรั่งเศส มีการออกมารวมตัวกันในกรุงปารีสพร้อมกับชูธงกัมพูชา และก็ป้ายข้อความต่างๆ ประท้วงต่อต้านการรุกรานของไทยค่ะ ขณะที่ชาวกัมพูชาในรัฐแมสซาชูเซตส์ของสหรัฐก็มีการรวมตัวแสดงจุดยืนสนับสนุนรัฐบาลกัมพูชา และก็ความพยายามของรัฐบาลในการสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนในประเทศ พร้อมทั้งเรียกร้องให้โดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐ สนับสนุนการริเริ่มการหยุดยิงต่อไปค่ะ มีส่วนร่วมในการฟื้นฟูสันติภาพในระยะยาว และก็ช่วยทำให้มั่นใจนะคะว่ากัมพูชาจะได้รับความยุติธรรม ส่วนชาวกัมพูชารวมไปถึงแรงงานกัมพูชาอีกประมาณ 500 คนในญี่ปุ่นค่ะ ออกมาขอบคุณทรัมป์ที่กระตุ้นให้เกิดการหยุดยิงระหว่างกัมพูชากับไทย พร้อมทั้งเรียกร้องให้รัฐบาลไทยแก้ปัญหาข้อพิพาทเรื่องของพรมแดน โดยสันติวิธีผ่านศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ แล้วก็เรียกร้องให้ไทยส่งทหารกัมพูชากลับประเทศบ้านเกิดด้วย ซึ่งตอนนี้จริงๆ นอกจากการสู้รบบริเวณชายแดนแล้วอีกหนึ่งเรื่องที่ทั้งกัมพูชาแล้วก็ไทยต่างเขาเรียกว่ามีการต่อสู้กันไปมาหนีไม่พ้นเรื่องของสงครามข่าวสารนะคะก็ต้องมารอดูกันว่าฝ่ายไหนจะช่วงชิงเวทีตรงนี้แล้วก็เวลาโอกาสต่างๆได้ดีมากกว่ากัน
ครับเดี๋ยวจบรายการใน7 โมงเช้ากระทรวงกลาโหมกัมพูชาก็จะมาแล้วคุณผู้ชมแถลงประจำวันนะครับ
ครับ
พลโทมาลีโสเจียตา นะครับก็จะมาแถลงสถานการณ์ประจำวัน และอย่างที่คุณจารุพรรายงานไปนี่ขนาดตี 3นะ2 ชั่วโมงที่แล้ว สมเด็จฮุนเซนก็ยังโพสต์อยู่
ค่ะ
ตอนนี้ชาวเน็ตก็จะมีการตั้งข้อสังเกตกันนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าทุกครั้งที่สมเด็จฮุนเซนมีการโพสต์เนี่ย
อืม
มือนึงก็จะต้องถืออะไรบางอย่าง แล้วก็จะมีแก้วกาแฟ
ค่ะ
แต่น่าจะไม่ใช่แก้วเดิม เพราะว่าหลายคนสังเกตถึงขั้นว่าตัวเลขใช่ไหมน่าจะเป็นตัวเลขที่ระบุความหวาน
อื
บางวันนี่ 100%
ม ค่ะ
แต่เหมือนล่าสุดจะลดลงมาครึ่งหนึ่งมี 50 มี 30% แล้วอะไรแบบนี้ด้วยใช่ไหม
ค่ะ อาจจะต้องระวังเรื่องของน้ำตาลด้วยนะคะถ้าเกิดว่ามีการดื่มกาแฟตลอดทั้งวันขนาดนี้
ครับแล้วก็โพสต์ล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นที่สังเกตอีกเหมือนกันนะครับ ว่าน่าจะเป็นครั้งแรกเลยว่าที่มีการนำเอาภรรยามาร่วมเฟรมด้วย แล้วก็มีการโพสต์ลงในสื่อสังคมออนไลน์ในการบัญชาการเหตุการณ์นะครับ
ค่ะ